สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะพามาทำอาหารว่างหรือของกินเล่นของคนอินเดียนะคะ นั่นก็คือปานีปูรีนะคะ ที่เบลโพสต์เมื่อวานนี้นะคะ ที่เบลบอกว่าเบลจะพาทำแต่เบลขอเวลาไปหาแป้งก่อนนะคะ แล้ววันนี้เบลก็หาแป้งเจอแล้วนะคะ ก็ แป้งตัวนี้นะคะ เขาจะมีขายตามร้านอินเดียนะคะ ร้านขายของชำอินเดียนะคะ เบลที่เห็นอยู่นี่คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เบลใช้1ถ้วยตวงนะคะ ถ้วยตวงนี้ก็คือถ้วยตวงที่เบลตวงข้าวหุงทุกวันนะคะ แป้งสาลีเบลก็ใช้ตากุญแจนะคะ หรือตากุหลาบก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแป้งซูจีนะคะสำหรับเอามาผสมทำเป็น แป้งของปานิบุรีนะคะ เขาจะไม่มีรูปภาพอะไรนะคะ เบลก็ไปถามหาว่า you have powder suji เขาก็หยิบมาให้เป็นแบบนี้นะคะ มันไม่มีรูปภาพค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะคะ เราก็จำชื่อไปหาเอานะคะ ชื่อแป้ง ซูจีนะคะ เบลไม่แน่ใจว่าแป้งตัวนี้สามารถเอาไปประกอบอาหารอินเดียอย่างอื่นได้ไหม เพราะเบลก็ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อาหารอินเดียนะคะ เบลกินเป็นแค่ ขนมอันนี้ที่เบลกำลังจะทำนะคะ เราจะใช้แป้งซูจีนะคะ1ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นเหมือนเม็ดทรายเห็นไหมคะ เป็นแบบไม่ได้ละเอียดมากค่ะ จะเป็นแบบเล็กๆๆอย่างนี้หยาบๆนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เบลไม่รู้ว่าปริมาณเท่านี้จะทำได้กี่อันนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ จากนี้นะคะเราจะทยอยใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เราเบลก็กะเอานะคะว่า จะได้ประมาณไหนนะคะ เราจะค่อยๆใส่ไปนะคะ ไม่ใส่ไปทีเดียวนะคะ ใส่แล้วคนแล้วนวดนะคะ เพราะถ้ามันเหลวขึ้นมาแล้วมันจะแก้ยาก เราต้องเติมแป้งเติมอะไรนะคะ ถ้าเราจะใส่น้ำนะคะ กะเอาอะค่ะ ให้เขานวดได้เป็นก้อนแบบนี้จะไม่ให้เหลวไปนะคะ น้ำนะคะ น่าจะใช้ประมาณ100 ml ได้นะคะ ทยอยใส่ไปค่ะ เห็นไหมก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ จากนี้เราจะนวดเขานวดให้แป้งเรานะคะ เนียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนนวดเสร็จนะคะ เบลใช้เวลานวดแป้งนะคะ ประมาณ10นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้ประมาณ พักแป้งไว้20นาทีนะคะ หาฝามาปิดให้มิดชิดนะคะ ก็พักแป้งครบเวลา20นาทีแล้วนะคะ เราจะนำเขาออกมาแบ่งแล้วก็นวดนวดนวดคลึงๆไว้นะคะ เราก็จะเอาแป้งนวลนะคะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะโรยโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะ จะคลึงเขาให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ เราจะรีดเขาให้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ความหนานะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ หนาประมาณนี้นะ ทางนี้นะคะ เราจะเอาหาอะไรมากดนะคะ เราจะใช้ปากแก้วกดนะคะ ความใหญ่ เราต้องการให้เขาเป็นลูกใหญ่ขนาดไหนก็เลือกปากแก้ว เอานะคะ เบลก็เลือกแบบ ปากแก้วให้ใหญ่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เบลยังเหลืออยู่อีกก้อนหนึ่งนะนี่เหลืออีกก้อนหนึ่งเบลยังไม่ได้รีดนะคะ เบลจะรีดทีละครึ่งนะ จากนั้นก็ยกเขาขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ เบลก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งทั้งหมดนะคะ1ถ้วยตวงนะคะ กับอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะทำแผ่นแป้งได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 อันนะคะ เสร็จแล้วเราจะคลุมผ้าพักไว้อีก30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำส่วนของน้ำจิ้ม ของปานิบุรีนะคะเราก็จะมาทำส่วนของน้ำที่เราจะกินกับปานิบุรีนะคะ อันดับแรกนะคะเบลใช้ คือเบลจะบอกก่อนว่าน้ำตัวเนี้ยแต่ละบ้านเขาจะทำไม่เหมือนกันนะคะ บางบ้านจะใช้น้ำมะขามเปียก บางบ้านจะใช้เหมือนแบบเบลนะคะ เป็นออกสีเขียว บางอันก็สีแล้วแต่นะคะ แต่ที่เบลเคยกินมาคือ น้ำเขาจะเป็นออกสีเขียวๆหน่อยนะคะ เบลก็จะใส่ เขาเรียกอะไรอันนี้ใบสะระแหน่นะคะ นี่นะคะ ใบสะระแหน่เบลก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ก็กะเอานะคะ ใบสะระแหน่กับผักชีก็ให้เท่ากันนะคะ เราจะเบลใส่ผักชีด้วยนะ มีผักชีแล้วก็มีขิงเท่านี้นะคะ แล้วก็มีพริกเขียวนะคะ ประมาณ4 เม็ดนะคะ จากนี้เราจะใส่น้ำเปล่านะคะ ลงไปปั่นให้ละเอียดยิบเลยนะคะ น้ำเปล่าก็ปริมาณแล้วแต่เราเลยนะคะ กะเอาเลยนะคะ เบลก็กะเอาเหมือนกันนะคะ บีบมะนาวลงไป1ซีกนะคะ จะเปรี้ยวไหมเดี๋ยวเราลองมาชิมทีหลังนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา เราจะนำทุกอย่างไปปั่นให้ละเอียดนะคะ จะเป็นน้ำนะคะ ที่เราปั่นแล้วเรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ เพิ่มเกลืออีกครึ่งช้อนชานะคะ น้ำมะนาวอีกครึ่งลูกนะคะ รวมเป็น1ลูกนะคะ น้ำเขาจะออกเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวๆเผ็ดๆนะคะ แต่ไม่ได้เผ็ดมากขนาดนั้นนะ น้ำมันจะออกซ่าๆค่ะ น้ำเขาอะเปรี้ยวๆซ่าๆ เราจะใส่ผงลูกผักชีไปนะคะ ครึ่งช้อนชา ผงลูกผักชีเป็นแบบนี้นะคะชานะคะ ครึ่งช้อนชา ผงยี่หร่าเป็นแบบนี้นะคะ อันที่จริงอ่ะเขาต้องใส่น้ำมัสลาด้วยนะคะ มัสลาที่มันจะเป็นกลิ่นของอินเดียโดยเฉพาะอ่ะแต่เบลหาแล้วมันไม่มีนะคะ แต่ที่จริงแล้วเบลก็ไม่ชอบกลิ่นนั้นนะ กลิ่นมัสลาเบลไม่ชอบเหมือนกันนะคะ เบลก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วหรือหาได้ก็ใส่ได้นะคะ ผงมัสลานะคะ พริกป่นนะคะ ครึ่งช้อนชา มันจะเป็นพริกป่น แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆเปรี้ยวแบบเปรี้ยวอ่อนๆนะคะ ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดขนาดนั้นนะคะ แต่คนไทยอะค่ะ ติดน้ำตาลนะคะ ขอใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย ไม่ใส่ก็ได้นะคะ สูตรของเขาก็ไม่ใส่นะ แต่เบลขอดัดแปลงนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ รสชาติเขาจะได้ออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ ค่ะน้ำปานิปุรีนะคะ รสชาติเขาจะออกหอมมากเลยนะคะ หอมใบสะระแหน่มากเลยนะคะ รสชาติที่เบลทำมันก็จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ ใส่น้ำตาลด้วยอร่อยนะคะ ไม่ใส่มันก็จะออกเป็นแบบเปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวแบบแต่ไม่ได้เปรี้ยวมากจนเข็ดฟันนะคะ จากนั้นเราจะไปทำส่วนของไส้ โปเตโต้กัน เราก็จะมาต้มมันฝรั่งนะคะ ต้มให้เขาสุกเละดีเลยนะคะ ปริมาณก็ตามชอบนะคะ เราก็จะมาทำส่วนของมันฝรั่งนะคะ คือเขาทำไม่ยากนะ แต่ขั้นตอนไส้เขาหลายอย่างไง แต่ละขั้นตอนก็ทำไม่ได้ยากนะคะ อันนี้มันฝรั่งที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เราก็บี้นะคะ บี้แบบ ไม่ต้องให้เละมากนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ ปริมาณตามชอบนะ จากนั้นเราก็ใส่ผงยี่หร่าผง ลูกผักชีนะคะ แล้วก็พริกลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ ถ้ามีถั่วลันเตาต้มก็ใส่ลงไปในนี้ได้นะ ในมันฝรั่งได้นะ แต่เบลไม่มีนะคะ หรือว่าใครมีถั่วลูกไก่ ต้มลูกเล็กๆก็ได้นะคะ มาต้มแล้วกินกับปานิปุรีนะคะ แต่เบลก็ไม่มีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราไปจัดจานกันน้ำซอสนะคะ ที่เราราดกินกับปานิปุรีนะคะ ก็คือน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะคะ 100 ml นะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ เกือบ8ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงพวกผงผัก ผงลูกผักชี ผงยี่หร่า แล้วก็พริกป่นนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ถ้ามีผงมาซาล่าก็ใส่ผงมาซาล่านะคะ เราจะเคี่ยวจนน้ำซอสข้นดีนะคะ นี่นะคะ พอเขาเกิดเป็นฟองละเอียดแบบนี้นะคะ คือเขาข้นดีแล้วนะคะ ถ้าเวลาเขาเย็นเขาก็จะข้นกว่านี้อีกนะคะ เราก็จะพอนะคะ อันนี้จะรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ค่ะ เราจะมาทำส่วนของ พุดดี้นะคะ พุดดี้คือเป็นแป้งทอดกรอบที่เป็นลูกเล็กๆนะคะสำหรับกินกับปานีปูรีนะคะ พุดดี้นะคะ มันก็จะใช้แป้ง ถ้าคนไทยเรียกเขาจะเรียกแป้งลูกไก่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของคนอินเดียเขาจะเลือกแป้งเบซันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่นะคะ อันนี้เขาจะเรียกแป้งเบซันนะคะ เห็นไหมคะ ถุงจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าถุงเขาจะมี ตัวถั่วเห็นไหมคะเนี่ยถั่วตรงที่เบลจับอยู่อ่ะเป็นถั่วลูกไก่นะคะ เห็นไหมมันจะมีสองแบบนะ มันจะมีแบบสุกที่ว่าสามารถกินได้เลย แบบตัวแป้งอ่ะเอาไปโรยทำอะไรกินก็ได้นะคะ แต่กับแบบอีกแบบหนึ่งคือยังไม่สุกคือแบบนี้ยังไม่สุก เอาไว้ทำขนมมงคลของคนอินเดีย อย่างเช่นขนมลัดดูขนมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นก้อนกลมๆอะค่ะ เขาจะใช้แป้งตัวนี้นะคะ คือแป้งเบซันนะคะ ไปหาซื้อนะคะ แป้งตัวนี้ทำขนมอินเดียได้หลายหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้จะเป็นที่เบลจะเอามาทำเป็นพุดดี้นะคะ ก็คือเบลใช้แป้ง1ถ้วยตวงกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้วยตวงก็คือถ้วยตวงข้าวอะนะคะ เราจะทยอยใส่น้ำลงไปนะคะ จะใส่ไม่เยอะนะคะ ค่อยๆใส่เดี๋ยวเบลก็จะกะเอาเหมือนกันนะ ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์2ช้อนโต๊ะนะคะ คนเขานะคะให้เหลวประมาณนี้นะคะ ให้เหมือนลักษณะให้เป็นคล้ายๆนมข้นหวานเราอะค่ะ นมข้นหวานตอนที่ เรายังไม่ได้ใส่ตู้เย็นนะคะ อย่าให้เหลวไปนะคะ อย่าให้ข้นไปด้วยนะคะ เบลน่าจะใช้น้ำไปประมาณ140 ml มั้งคะ แต่เรา ต้องคอยดูตัวแป้งเราด้วยนะคะ อย่าให้เนี่ยประมาณนี้นะคะ เราต้องคนจนแป้งไม่เป็นเม็ดเลยนะคะ จากนี้เราจะใส่สีผสมอาหารสีเหลืองลงไปนะคะ ของเบลมีเป็นสีผงนะคะ เบลก็เลยใช้สีผงนะคะ ใครมีสีน้ำก็ใช้สีน้ำนะคะ ความเข้มของสีก็ตามชอบเลยนะคะ แต่เบลใส่แค่นิดหน่อย ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเยอะนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันเยอะนิดหน่อยนะ เราจะเอาพุดดี้นะคะ ลงไปทอดนะคะ ให้เราใช้ ที่ขูดมะละกออะไรแบบนี้นะคะ ใส่นะคะ คือ เราจะตักตัวแป้งอ่ะ ใส่ในรูข้างบนนี้นะคะ รูอันเล็กๆนะ เราจะตักใส่แล้วให้เขาหยดลอดรูลงมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะโอ๊ยเราจะให้เขาหยอดลอดลงมาแบบนี้นะคะ กรอบดีนะคะ ก็ตักเขาขึ้นเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ พอเขาลงไปแป๊บหนึ่งคนๆก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ เบลก็จะทอดเสร็จแล้วนะคะพุดดี้นะคะ เราจะนำแป้งที่เราทำไว้นะคะ ลงทอดนะคะ ใช้น้ำมันที่เราทอดพุดดี้เมื่อกี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะค่อยพองตัวขึ้นนะคะ เราก็คอยกดเขาให้จมน้ำมันนะคะ ความร้อนต้องได้นะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่ฟูนะคะ ราดน้ำมันนะคะ กดให้เขาโดนน้ำมันนะคะ จากนั้นเราก็ใช้กระชอนนะคะ ตักเขาขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เห็นไหมพองดีมากเลย แป้งเห็นไหมคะ กรอบมากเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นพองๆแบบนี้นะคะ เราจะเอาเครื่องใส่ลงไปนะคะ เราก็จะเอามันฝรั่งนะคะ ตักใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ พริก พุดดี้นะคะพุดดี้เดี๋ยวใส่ที่หลังก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยซอสก่อนนะ ซอสนี่นะคะ ตามด้วยพุดดี้นะคะ แค่นี้ค่ะ เขาจะเสิร์ฟเป็นคำๆเวลาจะกินนะคะ เราก็จะมาตักกับน้ำซุปแบบนี้นะคะ แล้วใส่ปากเลยนะคะ เดี๋ยวเบลจะจัดเป็นคำๆไหมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กินนะคะ หลังจากที่เราใส่ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาตักเขาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ปากเลยค่ะ ฟังเสียงนะคะ ทุกคนกรอบมากเลยค่ะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ อร่อยมาก